กราบสวัสดีชาว FC Mobile ไม่ว่าจะเป็นสายฟรีสายเติมสายพาร์ททุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้นะครับตามคอมเมนต์ท่านนี้เลยนะครับ ให้เราแนะนำตำแหน่ง RB นะครับมีงบทั้งหมด หกสิบ เอ็ม ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่าในงบ หกสิบ เอ็ม ครับจะมีตัวไหนกันบ้างที่น่าเล่นแล้วก็น่าใช้นะครับ ก่อนที่จะไปรับชมนะครับฝากพี่น้องช่วยกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ
พี่ๆน้องๆท่านใดนะครับที่กำลังหาร้านเติมเกมนะครับต้องร้าน คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นนะครับร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายครับเติมสนุกไม่สะดุดต้อง คุกกี้แลนด์ช๊อป เท่านั้นครับราคาถูกรวดเร็วปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
ฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดที่สนใจเติม part หลัก part เสริมหรือจะเป็น FC Point หรือจะเป็นแพ็คต่างๆนะครับร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับสามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิป หรือจะได้ไลน์สอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับบอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอนปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับฝากกันไว้ด้วยนะครับผม ก็ก่อนอื่นเลยนะครับก็เดี๋ยวผมจะขออนุญาตประกาศกันก่อนเลยนะครับนะเราจะมีการเปิดให้เอ่อลง จะบอกว่ายังไงนะครับลงชื่อกันแล้วกันลงชื่อหรือลงทะเบียนประมาณนี้ครับในวันอาทิตย์หน้านะครับนะวันอาทิตย์หน้าก็รอติดตามชมกันต่อไปนะครับนะเดี๋ยวผมจะประกาศแจ้งเรื่อยๆนะครับนะวันอาทิตย์หน้านะครับหลังจากที่ผมได้ลงคลิปนะน่าจะเป็นวันอาทิตย์ช่วงเช้าอาจจะเป็นช่วงเที่ยงๆนะครับผมนะหลังจากนั้นนะครับทุกคนสามารถพิมพ์ชื่อเล่นนะครับตามด้วยทีมที่ตัวเองชอบมาได้เลยนะครับ จะจับฉลากอีกทีนะครับก็คือจะเป็นวันจันทร์นะครับผมนะเช้าอาจจะเป็น ช่วง วันจันทร์นั่นแหละนะครับแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นช่วงไหนนะครับนะหลังจากที่ผมลงคลิปก็คือตอนนั้นก็คือผมได้จับฉลากแล้วนะครับก็รอติดตามชมว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับนะ ก็เป็นวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ช่วงเที่ยงนะครับหลังจากที่ผมลงคลิปไปแล้ว ทุกคนสามารถเข้ามาคอมเมนต์ ชื่อเล่นนะครับตามด้วยทีมที่ตัวเองชอบได้เลยนะครับผม ก็ขอประกาศแจ้งมาเลยนะครับเป็นวันอาทิตย์หน้านะครับย้ำว่าเป็นวันอาทิตย์หน้านะครับผมนะก็รอติดตามชมกันได้เลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีได้รับเงินรางวัลนะครับรางวัลละห้าร้อยบาทนะครับมีทั้งหมด สามพันห้าร้อย บาทนะครับที่เราจะแจกนะครับรอลุ้นกันได้เลยนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับผม มาครับมาดูตำแหน่ง RB ในงบ หกสิบ เอ็ม กันเลยดีกว่านะครับว่าจะมีตัวไหนกันบ้างนะครับนะสำหรับคนที่งบน้อยงบไม่เยอะนะครับตำแหน่ง RB นะครับ โอ อาร์ เก้าสิบสาม นะครับคาร์ลอส อาเบโตนะครับผมนะ ก็จะอยู่ในงบประมาณสัก หกสิบ เอ็ม พอดีนะครับนะเม็ดส้มอ่ะราคาเกินงบไปนิดนึงนะครับแต่ถ้าจะซื้อก็คือซื้อซื้อเม็ดส้มไหนคือจบแน่นอนนะครับผมนะอ่าเม็ดแดงก็ราคาถูกลงมาหน่อยนะครับผมตามงบนะครับนะย้ำว่าตามงบนะครับผม ฝีเท้า เก้าสิบสอง นะครับ การตั้งรับ แปดสิบเจ็ด สภาพร่างกาย แปดสิบสาม นะครับ ค่าพลังงานนะครับ สี่ ดาวครึ่ง ท่า skill สาม ดาว คุณสมบัติครับ เลี้ยงเท้าไม่ถนัดเหนือชั้น work rate เป็นสูงกลางท่า skill เป็นตวัดชิงในส้นนะครับนะ ก็อัพ skill อัพเป็นสมดุลได้เลยนะครับผม ตามงบนะครับนะ ใครมีงบน้อยงบมากก็สามารถจัดกันได้เลยนะครับผม กาเลสปุโยนะครับ โอ อาร์ เก้าสิบสาม ครับ ตัวนี้เน้นเกมรับแน่นอนนะครับผม เม็ดส้มครับ สามารถซื้อได้เลยครับ หกสิบ เอ็ม นะครับ ฝีเท้า แปดสิบสี่ ครับ การตั้งรับ เก้าสิบสี่ สภาพร่างกาย เก้าสิบสอง นะครับ ค่าพลังงานนะครับ ให้มา สี่ ดาวครึ่ง ท่า skill สอง ดาว คุณสมบัติครับ โหม่งลูกทรงพลังเล่นเพื่อทีม work rate จะเป็นกลางสูง ท่า skill เป็นครึ่งบอลนะครับ อัพ skill นะครับ ตัวนี้สามารถอัพตั้งรับนะครับ หรือจะอัพเป็นสมดุลก็ได้นะครับ อยู่ที่การเลือกใช้ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำอัพเป็นตั้งรับนะครับ ตัวนี้เพราะว่าเน้นเกมรับเป็นหลักนะครับผม เบนไว้นะครับ โอ อาร์ เก้าสิบสี่ นะครับ ในงบครับ โอ อาร์ เก้าสิบเก้า สามารถซื้อเม็ดส้มได้เลยนะครับ ราคาประมาณ หกสิบ เอ็ม พอดีนะครับผม ฝีเท้า เก้าสิบสอง ครับ การตั้งรับ เก้าสิบหก สภาพร่างกาย แปดสิบเก้า เท้า ห้าสิบสี่ นะครับ ค่าพลังงานครับ สี่ ดาว ท่า skill สอง ดาว คุณสมบัติไม่มี work rate จะเป็นกลางสูง ท่า skill เป็นขึงบอลนะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ เน้นเกมรับก็อัพเป็นตั้งรับได้เลยนะครับ เจเรมี่ฟิมปงนะครับ เน้นความเร็วนะครับผมนะ โอ อาร์ เก้าสิบสี่ ในงบ หกสิบ เอ็ม อ่ะ นี่เลยครับ เม็ดแดง โอ อาร์ เก้าสิบแปด นะครับ ฝีเท้า หนึ่งร้อยสาม ครับ การตั้งรับ แปดสิบเอ็ด สภาพร่างกาย เจ็ดสิบหก เท้า ห้าสิบสาม นะครับ ค่าพลังงานครับ ห้า ดาวเต็ม ท่า skill สาม ดาว คุณสมบัติครับ เหนือชั้นเลี้ยงเร็ว work rate เป็นสูงกลาง ท่า skill เป็นตวัดชิงที่ส้นนะครับ เจเรมี่ฟิมปง อัพ skill ครับ ตัวนี้อัพเป็นสมดุลนะครับผม ตัวต่อไปนะครับผม อเล็กซานเดอร์ อาร์โนนะครับ โอ อาร์ เก้าสิบสี่ นะครับ ในงบ หกสิบ เอ็ม อ่ะ นี่เลยครับ เม็ดแดง โอ อาร์ เก้าสิบแปด นะครับ ฝีเท้า แปดสิบเจ็ด ครับ การตั้งรับ แปดสิบห้า สภาพร่างกาย เจ็ดสิบสี่ เท้า ห้าสิบสี่ นะครับ ตัวนี้เติมเกมบุกสูงแน่นอนนะครับ ค่าพลังงานครับ สี่ ดาวครึ่ง ท่า skill สาม ดาว คุณสมบัติครับ พยายามเตะลูกของสนามก่อน ส่งลูกไกล ยิงประตูที่ไกลครับ playmaker work rate จะเป็นสูงกลาง ท่า skill เป็นตวัดชิงในส้นนะครับสำหรับอเล็กซานเดอร์ อาร์โนนะครับ คือตัวนี้มันเน้น จ่ายบอลดีนะครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่เล่นดีเหมือนกันนะครับ ก็อัพจ่ายบอลก็ได้นะ อัพส่งบอลหรือจะอัพเป็นสมดุลก็ได้นะครับผมนะ ตัวต่อไปครับ เจ้าคันเซโลนะครับ โอ อาร์ เก้าสิบห้า ครับ ตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่ยังน่าใช้อยู่นะครับ โอ อาร์ เก้าสิบเก้า ครับ เม็ดแดงครับ อยู่ในงบ หกสิบ เอ็ม พอดีเลยนะครับ ฝีเท้า เก้าสิบ นะครับ การตั้งรับ แปดสิบห้า สภาพร่างกาย เจ็ดสิบสี่ เท้า ห้าสิบสี่ นะครับ ค่าพลังงานครับ สี่ ดาวครึ่ง ท่า skill สี่ ดาว คุณสมบัติครับ พยายามเตะลูกของสนามก่อน เหนือชั้น ยิงประตูแต่ที่ไกลครับ แล้วก็ยิงไซก้อย work rate เป็นสูงต่ำ ท่า skill เป็นรูเล็ตนะครับผม สำหรับเจ้าคันเซโล ตัวนี้ก็อัพเป็นสมดุลก็แล้วกันนะครับ ตัวต่อไปนะครับผมนะกุนเด้ครับ โอ เวอร์ เก้าสิบหก นะครับ ตัวนี้ก็แข็งๆนะครับนะ เม็ดแดงครับ โอ เวอร์ หนึ่งร้อย ตัวนี้ก็เกินงบมานิดนึงนะครับผมนะ ก็เกินมาไม่เยอะสักเท่าไหร่นะครับ สามารถตั้งซื้อได้นะครับนะ เก็บเงินอีกนิดเดียวครับผมนะ ถ้าจะซื้อนะครับผม ฝีเท้า เก้าสิบห้า ครับ การตั้งรับ เก้าสิบแปด สภาพร่างกาย เก้าสิบเอ็ด เท้า ห้าสิบสาม นะครับ ค่าพลังงานครับ สี่ ดาว ถ้า skill สาม ดาวนะครับ คุณสมบัติครับ เน้น tackle work rate จะเป็นสูงสูง ถ้า skill เป็นคลึงบอลนะครับ ตัวนี้ก็แนะนำให้อัพ skill เป็นตั้งรับกันแล้วกันนะครับสำหรับกุนเด้นะครับผม ตัวสุดท้ายครับดีลอเรนโซนะครับ โอ เวอร์ เก้าสิบหก นะครับ ในงบครับ โอ เวอร์ หนึ่งร้อย เม็ดแดงนะครับ สามารถซื้อได้เลยนะครับนะ ก็ตามงบประมาณกันเลยนะครับ ฝีเท้า เก้าสิบหก ครับ การตั้งรับ เก้าสิบสี่ สภาพร่างกาย เก้าสิบ เท้า ห้าสิบสาม นะครับ ค่าพลังงานนะครับ ห้า ดาวเต็ม ถ้า skill สาม ดาว คุณสมบัติไม่มี work rate จะเป็นสูงกลางนะครับ ถ้า skill เป็นตวัดชิงในโซนนะครับนะสำหรับดีลอเรนโซนะครับ อัพ skill นะครับ ตัวนี้อัพได้ทั้งสองอย่างครับ ตั้งรับแล้วก็สมดุลนะครับ อยู่ที่การเลือกใช้นะครับ แต่ถ้าเป็นผมนะผมก็จะอัพเป็นสมดุลนะ เพราะมันจะเล่นง่ายกว่านะครับนะ ก็ประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับตำแหน่ง อาร์ บี ในงบ หกสิบ เอ็ม นะครับที่เราเอามาแนะนำครับ ใครชื่นชอบตัวไหนก็ไปจัดกันได้เลยนะครับ ตามงบประมาณนะครับ ใครมีงบ หกสิบ เอ็ม นะครับ สามารถไปจัดได้เลยนะครับ ชอบตัวไหนก็จัดกันได้เลยนะครับผมนะ โอเคนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ วันอาทิตย์หน้านะครับ เราจะเปิดให้ลงทะเบียนกันนะครับ เพื่อลุ้นรับของรางวัลจับฉลากกันนะครับ จากช่องเราครับ รางวัลละ ห้าร้อย บาทนะครับ ลุ้นกันได้เลยนะครับ ว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะครับนะ ที่ได้รับของรางวัลก่อนปีใหม่นี้นะครับผมนะ จากช่องของเรานะครับผม โอเคนะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผมนะ ฝากกันไว้ด้วยสำหรับน้องท่านใดที่สนใจเติมเกม ร้านคุกกี้แลนด์ช็อปยินดีให้บริการนะครับ สามารถกดลิงก์เพจที่อยู่ใต้คลิป หรือแจ้งที่ไลน์ไปสอบถามรายละเอียดก่อนได้เลยนะครับ บอกเลยว่าราคาถูกกว่าเติมเองแน่นอน ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ฝากกันไว้ด้วยนะครับ ร้านคุกกี้แลนด์ช็อปนะครับ ไว้เจอกันใหม่ใน อี พี หน้าครับสำหรับ อี พี นี้ขอบพระคุณมากๆครับ